เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Lord of Heroes นะครับ ซึ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟของ Global นะครับ แต่ว่าเป็นการเปิดเซิร์ฟใหม่ที่ไม่ใหม่นะฮะ งงกันใช่ไหมครับว่ามันคืออะไรครับ เปิดเซิร์ฟใหม่ที่ไม่ใหม่ <laughs> มันก็คือการเปิดเซิร์ฟ Global นะครับ แต่ว่าผู้เล่นในเซิร์ฟเนี่ยเป็นผู้เล่นเก่าจากเกาหลีนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าขยายเซิร์ฟดีกว่า เอาง่ายๆถ้าแปลให้ตรงตัวก็คือขยายเซิร์ฟนะครับ จากแค่เซิร์ฟเกาหลีเนี่ยขยายเป็นเซิร์ฟ global ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ผู้เล่นที่เล่นเก่าอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีการ reset อะไรหรือแยกผู้เล่นอะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็ขอบายเลยนะครับ ผมคิดว่ามันเสียดายจริงๆนะ ถ้าทำแบบแยกเซิร์ฟเนี่ยน่าจะมันมากๆนะ เพราะว่าภาพเนี่ยก็ทำค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับระบบอะไรพวกนี้นี่ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ผมว่าผมชอบเลยนะครับ skill ก็ทำดีหมดอะเสียดายอย่างเดียวคือผู้เล่นในเซิร์ฟนะฮะ <laughs> บางคนแบบเขาอยากเทพเขาอยากอะไรเงี้ยโอ้โหเราต้องแบบมานั่งปั้นมานั่งสู้กับผู้เล่นเก่านะครับโดนผู้เล่นเก่าๆที่โหดๆอยู่แล้วเนี่ยมานั่งไล่ตบก็ไม่ไหวนะฮะมันก็ทำให้เราเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างยากนะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันดีกว่า ผมเล่นโชว์สักตาก่อนเลยดีกว่าเปิดเลยดีกว่านะเป็นการสู้แบบ turn-based นะฮะก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะที่ผมเล่นดูนี่ก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูหลักๆในเกมเนี่ยตัวเราเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่5ตัวนะเป็นการสู้แบบสลับกันต่อสู้แบบแนว turn-based มาแล้วครับนี่ผมกดแบบ auto นะหรือว่าถ้าไม่กดแบบ auto นะครับนี่เราก็สามารถเอา แป๊บเดียวเองเดี๋ยวใจเย็น โอ้โหมันง่ายไปนะครับนี่ถ้าไม่กดแบบ auto นะครับเห็นไหมปุ๊บเราก็จะสามารถเลือกได้นะครับกดเลือกตัวต่อสู้ปุ๊บนี่ เราก็สามารถเลือกโจมตีได้เลยนะครับถ้าเราไม่ได้เล่นแบบ auto นะเราก็สามารถเลือก skill ได้นะครับนี่ skill 1 skill 2แล้วก็ ulti นะครับ ulti ก็ต้องรอโหลดนะครับรอเกจพลังนะครับ นี่มาแล้วครับปึ๊บลูกไฟเพลิงโอ้โห skill ทำดีนะภาพสวยเลยนะครับนึกว่าดูอนิเมะนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกแบบ จัดทีมรบการต่อสู้ได้นะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะเลือกแบบป้องกันเลือกแบบอะไรยังไงเนี่ยสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอันอื่นมันยังล็อกอยู่นะครับผม เลือกการต่อสู้ได้แค่แบบเดียวนะครับก็คือแถวหน้า3แถวหลัง2นะฮะโอเค ก็ไม่เป็นไรครับเลือกได้แบบเดียวก็ไม่เป็นไรกดไปเลยครับปึ๊บปึ้งปึ้งโอเค นี่อันนี้ใช้ ulti ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมใช้ ulti โชว์นะครับ ปึ๊บใช้กับตัวไหนดีใช้กับตัวนี้แล้วกันปึ๊บนี่มาครับมันมีแบบพวกตัว ulti ประสานด้วยนะบางอันนะครับแล้วก็มีฮิวให้เพื่อนมีอะไรต่างๆนานาเหมือนเกมทั่วไปเลยนะครับ skill เนี่ยภาพมันทำเท่จริงๆนะครับเท่จัดเลยแหละภาพดู ผมกด auto เลยละกันแล้วก็จะมีนะครับที่กด speed ได้นะคูณ1คูณ2คูณ3นะครับเพิ่มความเร็วแล้วแต่ว่าใคร รีบนะครับใครรีบปั้นตัวก็กดคูณเยอะหน่อยใครอยากดูเสพงานภาพนับสกิลก็อาจจะกดให้มันช้าหน่อยนะครับประมาณนี้นี่เรียบร้อยครับระบบเกมเนี่ยก็เป็นการเล่นแบบตะลุยด่านนะครับทีละด่านทีละด่านเหมือนเกมแนว turn-based ทั่วไปเลยเนี่ยครับ เห็นไหมตะลุยด่านด่านเยอะมากๆนะครับตรงนี้นะมีแบบ normal นะครับมีแบบอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยปุ๊บนี่ผมกดเข้าไปให้ดูเนี่ยครับสามารถใส่ทีมได้ทั้งหมด5ตัวนะครับแล้วก็มีอัปเกรดนะครับเลเวลปกติเลยครับโปรโมทนี่ก็จะเป็นการเพิ่มดาวนะครับนี่เพิ่มดาวเพิ่มพลังต่างๆนะครับ max level นะครับนี่จากตอนนี้เนี่ยมัน max level 30 ใช่ไหมเพิ่มดาวไปก็จะสามารถเพิ่มเป็น max level 40 ได้นะครับนี่แล้วก็อุปกรณ์นะครับสามารถใส่ได้หมดเลยตรงนี้นะครับมีตีบวกนะครับมีใส่อุปกรณ์เพิ่มพลัง damage ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ craft นี่ใช่ครับอุปกรณ์ก็สามารถ craft ได้นะครับตรงนี้เนี่ย Warrior นะครับ Sniper Cleric นะครับนี่ สามารถ craft ได้หมดเลยนะครับแต่ละสายแต่ละอะไรแต่ละแนวแต่ละตัวนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับระบบเกม Inventory นี่ก็เป็นช่องเก็บกระเป๋าครับเป็นเหมือนกระเป๋าของเรานั่นเองว่าเรามีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างนะ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ costume นะครับนี่ผมกดเข้าไปให้ดูเลยปุ๊บอย่างไอตัวนี้นะครับนี่ใส่ costume นะเป็นชุดโล่ชุดฮีโร่ชุดอะไรอย่างนี่ชุดนี้อย่างเฟี้ยวเลยนะ หมุนตัวได้ด้วยนะครับหรือจะเป็นตัวหลักเรานะครับตัวหลักเราก็สามารถเลือกได้ตัวหลักเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้นนะครับเป็นเพศนะเราก็สามารถแต่งตัวแต่งทรงผมได้นะครับซึ่งผมไม่ได้เปิดให้ดูในช่วงแรกนะครับก็ทุกคนน่าจะแต่งตัวกันเป็นอยู่แล้วแหละนี่ skin มันนะครับชุด costume ต่างๆแล้วก็ระบบนะครับส่วนหน้า interface ต่างๆทั่วไปเนี่ยเล่นง่ายมากนะเนี่ยระบบแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับเล่นง่ายมากๆจริงๆเนี่ยครับซ้ายมือนะครับก็เป็นพวก crystal shop นะครับพวกรับของรางวัลอีเวนต์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับออนไลน์ครบเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ login event ต่างๆแล้วก็จะมีซ้ายมือเนี่ยที่เขียนว่าฮีโร่นะครับก็จะเป็นพวกตัวฮีโร่ที่เรามีนะครับนี่ต่างๆนานาเลยพวกนี้ก็ยังล็อกอยู่นะครับนี่เป็นเหมือน skin เหมือนอะไรพวกเนี้ยครับเนี่ย4ดาวนะครับ เป็นตัว4ดาวซึ่งตอนนี้ที่เรามีเนี่ยตัว3ดาวเท่านั้นนะครับ นี่ โอ้โหอย่างเท่ครับ อันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนพวก quest นะครับพวกอะไรพวกนี้ที่เราทำครบเนี่ยอย่างโกเนี่ยครบ 10,000นะครับก็จะได้พวกของรางวัลนะครับตามที่เขากำหนดนะครับเราก็ทำให้ตามเป้าหมายเขาแค่นั้นเองอันต่อมาปุ๊บที่เป็นรูปผู้หญิงหัวสีชมพูตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับนี่กาชานะครับกดสุ่มเลยครับ10ทีมีเหลือพอดีนะครับไม่รู้จะได้อะไรด้วยเดี๋ยวรอดูครับปุ๊บนี่รูบิกครับโอ้โหอย่างเท่ <laughs> ใช้ลูบิกในการสุ่มนะครับโอ้ได้รองเท้า5ดาวนะครับโอเคแจ๋วเลยครับโอ้เท่าไหร่6ดาวด้วยไม่ใช่5ดาวนะครับแจ๋ว4ดาวนี่4ดาว อันนี้6ดาวอีกแล้วโอ้โหเอาเรื่องครับ โอ้โหดวงดีจัดนะครับทุกคน5ดาว6ดาวมาอย่างเยอะเลยนะฮะ <laughs> หรือว่าเขาการันตีก็ไม่รู้นะแจกง่ายเกินนะครับ กด skip เลยละกันปึ๊บปึ๊บ เนี่ยครับโอ้โหได้ของดีแจ่มเลยนะถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับของนะนี่ก็มีให้สุ่มเยอะมากๆนะครับสามารถลองเข้ามาดูกันได้นะครับในส่วนของหน้าสุ่มตรงนี้นะเดี๋ยวจะนานเกินไปนะครับอันต่อไปปึ๊บอันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆแนวที่ซื้อตัวละครนะถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ เนี่ย เราสามารถซื้อได้นะใช้เพชรในการซื้อนะคิดตันนะครับอันไหนที่เราซื้อได้เนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับมันจะมีรูปเพชรขึ้นนี่อย่างอันเนี้ยมีรูปเพชรขึ้นนะก็สามารถซื้อได้แล้วเราก็สามารถดูความคิดเห็นได้นะครับสำหรับคนที่แบบซื้อไปแล้วนะว่าตัวนี้มันดีไหม skill เป็นยังไงอะไรยังไงนะบางคนเขาจะมาลงความคิดเห็นไว้แต่บางเกมเนี่ยที่มีแบบอย่างนี้เหมือนกันนะพวกคอมเมนต์ที่สามารถคอมเมนต์ได้เนี่ยบางคนก็ปั่นนะครับลงไว้แบบโหดมากอะไรมากนะพอเอามาใช้จริงๆไม่โหดนะฮะ <laughs> มันก็จะมีบางคนที่แบบชอบติดปั่นเหมือนกันนะครับก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับส่วนอันต่อไปอันนี้ก็จะเป็นพวก shop นะครับปกติเลยเนี่ยใช้โกใช้อะไรซื้อเนี่ยครับใช้เหรียญสีทองเนี่ยซื้อได้นะครับเหรียญโกเหรียญอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยยังไม่ปลดล็อกนะครับที่เป็นชุดสีแดงนี่นะครับต้องเป็นด่าน3-2นะครับถึงจะปลดล็อกข้างล่างก็เป็น Inventory ครับอะไรผมบอกไปแล้วนะครับส่วนอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะผมกดลงไปแล้วนะครับเนี่ยกดลงทีมกดลงอะไรไปแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะผมไม่แน่ใจจริงๆนะว่ามันคืออะไรเดี๋ยวไว้ค่อยมารีวิวให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับเดี๋ยวลงด่านให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันลงแบบโหดๆเลยนะครับรอบนี้เมื่อกี้มันจบง่ายไปนะครับ มาครับรอบนี้นี่ผมเล่นแบบเต็มๆให้ดูเลยนะครับนี่เมื่อกี้นี่มันตายง่ายเกินนะครับบอท <laughs> ด่านมันกากไปสำหรับผมนะ มาเดี๋ยวรอบนี้เล่นให้ดูแบบจัดเต็มเลยนะครับส่วนสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับไปสามารถโหลดมาดูกันได้นะครับ Lord of Hero นะครับนี่เดี๋ยวผมกดอัตโนมัติอยู่นะครับ ตัวหลักผมนี่ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะเพราะว่าผมใส่ของยังโหดมาเลยนะฮะ <laughs> มันก็เลยอาจจะแรงนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้ผมใส่ให้นี่แล้วกันให้ดาบคู่นะครับเท่ดี อันตีใส่ให้ดาบคู่นะครับไม่รู้ skill คืออะไรนะครับอันนี้นี่ส่งผีเสื้อไปครับเป็น heal หรือเป็นอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นอ๋อนี่เป็นโล่ป้องกันนะครับโอเค ปึ๊บ โอ้โหนี่ skill คู่แล้วเปี้ยงอย่างเท่ครับ ตัวละครเขาทำออกมาค่อนข้างดีนะ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันเป็นแบบ หันหลังให้เราอ่ะถ้าหันข้างนี่ผมว่าน่าจะเฟี้ยวนะ มันเหมือนมันมองได้ครบทุกมุมครบทุกตัวดีนะพอหันหลังอย่างนี้ภาพมันสวยก็จริงแต่ว่ามันดูแบบขัดๆไงไม่รู้นะฮะสำหรับผมนะ บางคนอาจจะชอบก็ได้นะฮะ แต่ก็เป็นระบบแนวเดิมครับเกมเกาหลี เกมจีนอะไรพวกนี้นะครับ ระบบจะคล้ายๆกัน ไปเอี้ยงหมุนทีเดียวโอ้โหนี่ครับแรงจัดนะฮะ <laughs> ทำลายวงกว้างเลยนะครับ ตัวนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นเหมือน สายฮิวนะครับเนี่ยปุ๊บ นี่มีฮิวให้เพื่อนด้วยนะครับ เป็นเหมือนพวกกาดพวกอะไรอย่างนี้นะครับ support ทีม มาครับไอ้ดาบคู่นี่เท่มากนะใส่แว่นแบบดูครับดูท่าไม้ตายดูอะไรนะครับอย่างเท่เลยผมชอบมากเลย ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ